ได้มาลองร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านป้าแมวเจ้าดังคนปทุมสัญลักษณ์ของร้านป้าถ้าวันไหนร้านเปิดคือธงชักขึ้น
คือ
แล้วขอบอกก่อนว่าร้านนี้รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น คือบรรยากาศร้านเป็น feel แบบบ้านๆเลยนะทุกคนแล้วร้านคือเงียบมากหมายถึงเสียงในร้านอ่ะคือลูกค้าไม่คุยกันเลยฉันก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะแยะตอนแรกก็ว่าจะไม่พากแต่ก็เออพากหน่อยไม่งั้นมันเงียบเกินแรกเราสั่งเส้นเล็กต้มยำมาสองชามแล้วต้มยำที่นี่คือเขาไม่ใส่พริกให้นะทุกคนเพราะพริกเขาแบบเผ็ดใครอยากปรุงเผ็ดเท่าไหร่ก็ไปใส่เพิ่มเอาคือสำหรับเราเท่าที่ป้าเขาปรุงมาอาจจะยังไม่แซ่บเท่าไหร่แล้วก็เติมน้ำส้มแล้วก็พริกป่นเท่านั้นใส่เพิ่มแค่สองอย่างแต่อร่อยเลยอร่อยมากทุกคนแล้วชามละแค่สามสิบบาทแล้วกากหมูแกอร่อยมากฟังเสียง
เริ่ม
เอาจริงเสียดายอะมาตอนบ่ายแคบหมูถ้วยแกหมดแล้วแล้วคือแบบอร่อยกรอบมากแล้วก็สั่งเส้นเล็กต้มยำมาเพิ่มอีกสองชามยังไม่หมดเพราะสั่งบะหมี่แห้งต้มยำมาอีกสามชามอันนี้เป็นไก่นะทุกคนเขามีทั้งไก่แล้วก็หมูเลยโดยรวมวันนี้มาสองคนจัดไปเจ็ดชามอร่อยสมคำล่ำลือคือห่างจากบ้านเราแค่ห้านาทีเท่านั้นไปอยู่ไหนมา